สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้าไปชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่ซอยจตุรโชคชัยสามตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ จากถนนบางนาตราดนะครับเข้าซอยสุขาภิบาลหกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยจตุรโชคชัยสามไปประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับที่ดินอยู่ทางด้านซ้ายมือมีป้ายติดหน้าที่ดินนะครับ ขนาดของที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดตารางวานะครับหน้ากว้าง ยี่สิบจุดห้า เมตรลึก สี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ รูปแปลงเป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ปัจจุบันที่ดินยังไม่ได้ถมนะครับติดถนนคอนกรีตกว้างแปดเมตรนะครับ มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับที่ดินหันหน้าไปทางด้านทิศใต้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเหมาะแก่การสร้างที่อยู่อาศัยนะครับหรือจะทำเป็นบ้านสวนก็ได้นะครับ เพราะบริเวณด้านหลังที่ดินนั้นจะมีบ่อน้ำอยู่บ่อหนึ่งนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ ส่วนนักลงทุนนะครับก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนสถานที่สำคัญใกล้เคียงนะครับก็จะมีวัดหลวงพ่อโตบางพลี สองจุดเก้า กิโลเมตร ตลาดกิ่งแก้ว ห้าจุดสาม กิโลเมตร โรงเรียนสาธิตบางนา เจ็ดจุดสี่ กิโลเมตร มหาวิทยาลัยหัวเฉียวบางพลี สิบเอ็ด กิโลเมตร มหาวิทยาลัยรามคำแหงสอง สิบเอ็ด กิโลเมตร โรงพยาบาลบางพลี สี่จุดแปด กิโลเมตร โรงพยาบาลจุฬารัตน์สามอินเตอร์ สี่จุดสาม กิโลเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร แมคโครบางพลี ห้าจุดสี่ กิโลเมตร ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ยี่สิบ กิโลเมตรครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ที่ตารางวาละ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ เจ็ดล้านสองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่งโฉนดปลอดภาระพร้อมโอนได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนท่านที่สนใจนะครับก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก สี่ ห้า สอง หนึ่ง ห้า หรือ ไลน์ ไอ ดี พี โอ อาร์ เค ยู ดี ยู เอ็น เอ็น หรือที่ Facebook Fanpage นะครับ พี เอ ขายที่ดินนะครับ ส่วนพิกัดของที่ดินแปลงนี้นะครับผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะครับทุกท่านลงไปดูกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้นะครับรบกวนกด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ